อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธ
ไม่ได้ตก
ุ สาธุ วันนี้เป็นวันออกพรรษา 15 ค่ำ เป็นเดือน ตุลา สาธุ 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 นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆังพันเตภวะเลหิทิเทนะวะสุเทนะวะปะเตวิสังกายะวะปะ วะหันตุมัง
คือนั่น
อายัสสะมันโตอนุกัมปังอุปาภะยะปัสสันโตปฏิกาสิสามิทุติยังทุติยังปิพันเตสังฆังปะวะเล เลหิทิเทนะวะสุเทนะวะปะติสังกาสิสังกายะวะวะหันตุมังอายัสสะมันโตอนุกัมปังอุปาภะยะ ปัสสันโต ทิปฏิกาสิสามิตติยังปิพันเตสังฆังปะวะเลหิทิเทนะวะสุเทนะวะปะติสังกายะวะยะวะหันตุมังอายะสะมันโตอนุกัมปังอุปาภะยะปัสสันโตปฏิกาสิสามิ สังฆังพันเตปะวะเลหิทิเทนะวะสุเทนะวะวะปะติสังกายะยะวะวะหันตุมังอายะสะมันโตอนุกัมปังอุปาภะยะปัสสันโตปะติกาสิสามิทุติยัมปิพันเตสังฆังปะวะเลหิทิเท นะวะสุเตนะวะปะริสังกายะวะวะหันตุมังคะยัสสะมันโตอะนุกัมปังอุปาภะจะปะตังโตปะติกาวิสามิตาติยัมปิคันแต่สังฆังปะวะและอิทิเตนะวะสุเตนะวะปะริสังกายะวะ กายะวะวะหันตุมังคะยัสสะมันโตอะนุกัมปังอุปาภะชาปะตังโตปะติกาวิสามิสังฆปันเตปะวะและ นิทิเทนะวะสุเตนะวะปะริสังกายะวะวะหันตุมังคะยัสสะมันโตอะกัมปังอุปาภะชาปะตังโตปะติกาวิสามิสุติยังปิหันแต่สังฆังปะวะและอิทิเทนะวะสุเตนะวะปะริสังกายะวะวะหันตุมังคะยัสสะมันโตอะนุกัมปังอุปาภะยะปะตังโตปะติกาวิสามิตติยัมปิติหันแต่สังฆังปะวะและอิทิเทนะวะสุเตนะวะปะริสังกายะวะวะหันตุมังคะยัสสะมันโตอะกัมปังอุปาภะยะปะตังโตปะติกาวิสามิสาธุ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  สาธุสาธุ
ปากกันว่าไม่ว่า หมูบอกว่าเอ๊ะเกี่ยวนะ
เลยล่ะ